พี่ดมครับพูดถึงจังหวัดพิจิตรเนี่ยอาชีพชาวนาอาชีพทำนาก็ถือเป็นอาชีพหลักเลยไหม
เป็นอาชีพหลักของชาวจังหวัดพิจิตรครับ
เอาข้าวไปขายให้ใครยังไง
ไปขายที่โรงสีครับ
เราก็เข้าไปกรรมวิธีในการสีพอเวลาเข้าโรงสีปุ๊บมันก็จะกรรมวิธีแยกจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารเป็นแกลบ
แกลบที่แย่อย่างทุกวันนี้เอาไปที่ไหนฮะ
ไปขายโรงไฟฟ้าครับพิจิตรไบโอตันละพันแปดครับตอนนี้ครับจากเมื่อก่อนถึงก็จ้างทิ้งครับ
ยิ้มเลยใช่ไหม
ใช่ครับดีทั้งโรงสีดีทั้งชาวนาครับ
การผลิตไฟฟ้าของบริษัทพิจิตรไบโอพาวเวอร์จำกัด คือการใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลในการต้มน้ำที่อุณหภูมิ เก้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ให้กลายเป็นไอน้ำที่ยังมีความชื้นอยู่ เรียกว่าไอเปียก แล้วให้ความร้อนต่ออีกครั้งหนึ่งจนกลายเป็นไอแห้ง แล้วใช้ไอแห้งนี้ไปหมุนเครื่องกังหันไอน้ำหรือ steam turbine ให้ไปขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจนได้เป็นกระแสไฟฟ้าในที่สุด
แกลบเนี่ยมันจะต้องมีเศษฝุ่นเศษละอองเหลือออกมามันจะถูกกำจัดยังไงฮะ
อุปกรณ์ตัวนี้ครับเรียก อี เอส พี ทำให้ปริมาณฝุ่นขนาดเล็กมากๆเนี่ย สองจุดห้า ให้กลายเป็นประจุลบวิ่งไปเกาะติดกับแผ่นเพจซึ่งมีประจุบวกอยู่ เขาก็จะถูกเคาะให้หล่นลงมาในน้ำก็จะไม่ฟุ้งออกไปนอกพื้นที่ กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดเอาไว้นะครับโรงไฟฟ้าใหม่เนี่ยขนาดห้ามเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ของเราปีล่าสุดเนี่ย สี่สิบแปด
อู้
มิลลิกรัม
ตอนนี้ก็เผาอยู่นะแต่ปล่องเนี่ยไม่เห็นอะไรออกมาเลย
ใช่เผาอยู่ ไม่เห็นอะไรเลยใช่
ใสๆเลย
ใช่ครับ นี่แหละ อี เอส พี เลยครับ
ทุกปีเขาก็ให้เรามาดูงานเขาก็จะมีน้ำสกัดพ่นน้ำใส่ไม่ให้แกลบลอยผลกระทบเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อันนี้มันเป็นงานชิ้นโบแดงของเราที่การค้นคว้าในการปรับเตา ปรากฏว่าเขาเอาไปใช้ปลูกข่าต้นเบ้อเริ่มเลยขาวโป๊ะรายได้เขาตั้งแต่คนหนึ่ง หนึ่งพัน บาทถึง ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน
ต่อเดือน
ต่อวัน
ต่อวัน
ใช่เจ๊งต่อวันเดี๋ยวคุณไปดูเลย
สวัสดีฮะมีใครอยู่หรือเปล่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อนนะครับพี่เบียร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ถามหน่อยว่าวันนี้เนี่ยเราจะเก็บข่ากันเยอะไหมฮะ
วันนี้เก็บข่าประมาณร้อยโลค่ะ
ฮะร้อยโลดำดำที่ปลูกนี่วัสดุปลูกคืออะไรฮะ
ทีนี้เป็นแกบดำค่ะ
แล้วมันดีต่างจากดินยังไงอะฮะ
มันต่างจากดินต้นมันขาวค่ะ
ไหนมันขาวยังไงอะ
มันออกขาวๆออกแดงๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีขี้เถ้ามันจะเขียวอย่างนี้
อ่า
ด้วย
อันนั้นขายราคาเท่าไหร่
อันนี้ขายโลละยี่สิบแปด
อันนี้กลายเป็นขาแก่
อันนี้ขายโลละสิบหกไง
ป๊าดรายได้ตกวันละ สองพัน สามพัน เอาตรงๆเลยนะ หารสองหรือเก็บคนเดียว
เก็บคนเดียวค่ะ
มากพี่สุดยอด จุดนี้เนี่ยผมเห็นข่าเยอะมากเลยพี่ เรียกว่าเป็นจุดรวบรวม
จ้ะจุดรวบรวม
ฮะ
ส่งข่าโกอินเตอร์
เดี๋ยวโกอินเตอร์ด้วยเหรอ
จ้ะ
ข่าในหมู่บ้านเราเนี่ยนะ
จ้ะส่งนอก
เอาแล้วในไทยอ่ะ
ไทยก็ส่งส่งตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยแล้วก็ตลาดอายาลาแล้วก็นครปฐม
อ่า อ่าแล้วไปนอกไปประเทศอะไร
ประเทศไต้หวันกับจีน
และนี่ก็คือเรื่องราวของโรงไฟฟ้าชีวมวลจากแกลบซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลหรือไบโอแมสอย่างหนึ่งและรอบๆตัวเราก็ยังมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอีกมากมายเลยนะครับที่สามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าได้
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน